ไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนนะไปไหนนะตากแดดนั่น
น้องน้อยตะวันเอ้ยน้องน้อยตะวันนะ แต่เช้าเฮ้ยเร็ว
มาเร็ว
มานี่มานี่
มิวแต่เอาหำ
นี่อย่างนะเร็วลิ้นนี่อย่างนะ
เรียนโอเรียกา มิวแต่เอา
ตะวันไปยืนตรงนู้นตะวันไปยืนตรงนี้ จะเรียก
อีลามาเนอะ อีลาเอ้ย อีลามา
โดนยิงได้
วิชาตาย เอาวิชาโน